เดี๋ยวไปเลยกิจกรรมของศรชลภาค2นะคะได้ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจชี้แจงทำความเข้าใจให้กับกำลังพลของหน่วยที่ปฏิบัติทางเรือรวมถึงรับทราบปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานด้วยค่ะ
ครับ
เรียกว่านี่ที่ห้องประชุมสำนักเรือสมุยท่านทัพเรือสงขลาทัพเรือภาค2นาวาเอกสมเกียรติทรงสวัสดิ์ผู้บังคับหมวดเรือกองบังคับการหมวดเรือเฉพาะกิจรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลศรชลภาค2พร้อมด้วยนาวาเอกณัฐพลสิ้นผูนพ้นรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะเดินทางไปติดตามการปฏิบัติภารกิจและชี้แจงทำความเข้าใจให้กับกำลังพลของหน่วยที่ปฏิบัติการทางเรือในบัญชีกำลังของศรชลภาค2นะแล้วก็พื้นที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ประกอบด้วยเรือตรวจประมงทะเล320เรือ ตรวจการเจ้าท่า701
กัน 701 30 320
เรือตรวจการองค์รอบ807เรือต่อ113แล้วก็เรือต่อ263ตัวเล็กมากเร่ง
นะครับก็เผื่อติดตามนะครับการปฏิบัติงานนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ชี้แจ้งการทำความเข้าใจเกี่ยวกับกำลังพลนะของหน่วยในการปฏิบัติเรือนะครับรับทราบปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับของศรชลภาคสองการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนะ เรื่องของศรชลนะครับ